พระองค์ท่านไม่ยึดอยู่กับการเกิดการแก่การเจ็บการตายแต่ของเรายังยึดอยู่ไหม เพราะเราไม่หลุดพ้นทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา เรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวแต่ ไม่อาศัยชั่วคราวยึดเลยตัวกูของกูเลยเนาะถืออัตตาตัวตน ไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไปห้ามได้ไหมเนี่ย แล้วมันก็รู้ว่าห้ามไม่ได้ แล้วก็มายึดให้เป็นทุกข์อะไรนักหนา เรื่องของเรานั่นน่ะ มันมีอยู่เป็นของเราอยู่แล้ว เรื่องมากเรื่องน้อยเรื่องยากเรื่องง่าย มันมีอยู่ในบุญวาสนาที่เราทำมาไว้แล้ว มันต้อง เห็นกันอย่างนี้ แล้วเจอเรื่องเจอปัญหาก็ยกมาตัดได้ปลงได้วางได้เป็นคนเก่งเลยทีนี้ เวลาเจอเรื่องเจอปัญหาตัดก็ไม่ได้ปลงก็ไม่ได้วางก็ไม่ได้ ถามจะไปยังไงอะ ภาษาโบราณเรียกว่ากรรมไม่แบภาษาพระเรียกว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกทั้งหลายก็ย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าตัดได้ปลงได้วางได้ไม่ยอมโมโหไม่ยอมติฉินนินทาไม่ยอมเป็นทุกข์กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ผ่านฉลุยเลย น้อมเอาอากาลิโกคำสอนประพฤติปฏิบัติน้อมจิตไปศรัทธาน้อมจิต ไปเจริญศีลสมาธิปัญญาใส่กายใส่จิตมากๆเข้ามากๆเข้า ทุกข์มันคลายออกเราจะรู้ถึงปัญหา ว่าจะตัดยังไงจะปลงยังไงจะวางยังไงจะแก้ยังไง มันจะเห็นขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น เรื่องนี้ควรปลงออกจากใจก่อนนะแต่เรื่องไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่นั่นแหละตามเราอย่างเหมือนเงาแหละ แต่ว่า ไม่เป็นทุกข์มัน แต่ก็มันตรวจตามัน แล้วก็แผ่เมตตาเจริญรับรู้แล้วก็วางรับรู้แล้วก็ตัดรับรู้แล้วก็ปลงไม่ไปแบกยึดมาเป็นทุกข์ ให้มันตามไม่ทันแต่ทุกข์ทั้งหลายก็ยังตามอยู่แต่ตามไม่ทันเพราะจิตไม่ยอมไปเป็นทุกข์ ปลงแล้วก็ตาม รู้ตามดูมันไปเรื่อยๆเหมือนเป็นยามมันตรวจตาดู ทุกเรื่องนี้ ยังอยู่ไหม ที่เรายัง ตัดที่เราปลงเราวางเอาไว้ ไปดูที่ว่า มันขึ้นราไหมมันบูดมันเน่าไหมอย่าเอามันไปดองจนเค็มแล้วกินไม่ได้อีกก็เพราะอะไรเพราะเอาจิตไปฝังทุกข์จนนานเลยที่มันก็เค็ม มันก็เลยดับทุกข์ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็เพราะมันดองเชื้อเค็มอ่ะ เราก็ต้องฝึก ว่า จะดองยังไงไม่ให้เค็มดองยังไงมันพอดี ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ กะไม่ได้เกณฑ์ไม่ได้อะไรอะ เอาปลามาวางแล้วก็เอากำเกลือใส่กำเกลือใส่ สุดท้ายมาเอาปลาไปปิ้งกินได้ไหมล่ะ กินไม่ได้มันเค็มเวลาเขาจะทำเขาก็ต้องมีสูตรใช่ไหม มันมีสูตรปฏิบัติของมันอยู่นี่เราไม่ได้ปฏิบัตินึกจะดองก็ดองเลยไม่มีสูตรมันจะกินอร่อยไหมเนี่ย ไม่อร่อยเนาะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจกันนะมันยังไม่ บรรลุเราก็ได้แต่สวดมนต์ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีแต่ไม่บรรลุธรรม ก็ดับทุกข์ไม่ได้ ฉะนั้นสวดมนต์ได้ทุกทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี แล้วไม่เป็นทุกข์แบบพระอานนท์ก็ดีเนาะไม่บรรลุธรรมก็สบายใจเฉิบ ใครจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นไม่บรรลุก็สบายใจเฉิบรับใช้พระพุทธศาสนาไม่มีเงื่อนไขไม่มีเครื่องต่อรองไม่มานั่งทุกข์นั่งเศร้านั่งหมองนะโอ้ถ้าได้อย่างพระอานนท์ก็ดีอย่างเนาะ สิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่มันจะค่อยๆคลายออก การปฏิบัติธรรมะต้องตื่นแจ้งในข้อแต่ละข้อแต่ละข้อจริงๆนะ ไม่ใช่ใครพูดตรงนั้นนิดคนนี้หน่อยแล้วเอาไปต่อไม่เป็น ใช่ไหม มันไม่ใช่ของเรา มันต้องเกิดจากของเราไม่ใช่เกิดจากเขามาพูด เหมือนอาจารย์พูด แต่เราเอาไปปฏิบัติแล้วเกิดฌานเกิดศีล ไม่ใช่อาจารย์พูดแล้วเอาไปพูดต่อ ไม่ได้ผล อาจารย์พูดแล้วต้องเอาไปปฏิบัติเกิดฌานเกิดศีล แล้วจะได้เอาตัวสำเร็จไปพูดนั่นเอง นั้นเกิดฌานเกิดศีลแล้วไปพูดได้สองอย่างได้ที่เราได้สำเร็จหนึ่ง ได้ที่อาจารย์พูดอีกหนึ่ง นี่เราก็ไม่สำเร็จก็อดที่อาจารย์พูดก็อดมันมีผลทั้งนั้นเลย เขาบอกคาถาบทนั้นดีคาถาบทนี้ดี ถ้าเรายังไม่สำเร็จมนต์ยังไม่ขลังสวดตายก็ไม่ดีอะจริงไหม นั่นจำเอาไว้นะ